เราเป็นชาวพุทธ สิ่งแรกที่เราจะต้องศึกษาคือพุทธประวัติ ความเป็นมาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้เอาไว้ เพื่อเราจะได้มีจิตเลื่อมใสในท่าน เมื่อมีจิตเลื่อมใสในท่านแล้วก็จะได้ศึกษา ว่ากว่าที่ท่านจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ แต่เดิมท่านเป็นอย่างไร ตั้งความปรารถนาที่ไหน และก็พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องอย่างไร เพื่อจะได้เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีของเราที่ เราจะได้ดำเนินรอยตาม และเราก็ต้องยอมรับว่า พุทธประวัติ หรือคำสอนของท่าน แม้แต่พระสงฆ์สาวกเป็นอจินไตย คือ เกินกว่าที่ความคิดของหนึ่งของเราซึ่งมีขอบเขตจำกัด ความคิดของมนุษย์มีขอบเขตจำกัด จะ นึกไปถึงนะจ๊ะ มันเกินกว่าตรงนั้นเพราะนั้นเป็นอจินไตย แต่สามารถศึกษาเรียนรู้พิสูจน์ได้ เมื่อเราศึกษากันไปเรื่อยๆแล้ว ถ้าหาก เราเข้าใจตรงนี้ได้การศึกษาพุทธประวัติก็จะนำมาซึ่งความปิติและความเลื่อมใสสำหรับเรา ซึ่งจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ของเราไปในทางที่ดีขึ้น มีความบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นมีความสุขเพิ่มขึ้นมีความเข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตมากเข้า แล้วก็จะมีหัวใจของยอดกัลยาณมิตรรักและปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย เกิดขึ้นอย่างแท้จริงนะจ๊ะ